เดี๋ยวนะคะ วันนี้มานิเทศ Sill สองเนาะเป็นนักศึกษาปี
สอง
อ่าปีสองนะคะ ปีสองเอกคณิตศาสตร์นะคะทีนี้มาดูในงานภาระงานนะคะสำหรับ Sill สองนะคะ อันแรกบทที่หนึ่งคืออะไรคะ
คือการปฏิบัติงานผู้ช่วยครูในการออกแบบการจัดการเรียนรู้ค่ะ
อ่ะโอเค การปฏิบัติงานนะคะ ผู้ช่วยการออกแบบการจัดการเรียนรู้ในบทที่หนึ่งที่เราจะต้องเขียนรายงานนะคะอ่ะหัวข้อแรกก็คือในกรณีนี้คือออกแบบการจัดการเรียนรู้เนาะหนึ่งหัวข้อแรกคือ ร่วมวิเคราะห์หลักสูตรเพื่อเขียนจุดประสงค์การเรียนรู้ นะคะสำหรับหัวข้อนี้นะคะ หนูก็จะต้องเป็นไงคะวิเคราะห์ว่าจุดประสงค์ที่จะเขียนจุดประสงค์มีกี่ด้าน
เคพีสามบาท
อ่าจุดประสงค์มีสามด้านมีกระซิบด้วยสามด้านนะ จุดประสงค์มีสามด้านใช่ไหมคะนั้นหัวข้อแรกวิเคราะห์ร่วมวิเคราะห์หลักสูตรเพื่อเขียนจุดประสงค์การเรียนรู้มีสามด้านมีอะไรบ้าง
ใช่ ด้านความรู้
ความรู้
ด้านทักษะ
ทักษะกระบวนการ
เอ
ด้าน
นะเอ
A
เดี๋ยวนะ
A อีหยังวะ
หนูลืม
นั่นไง
ความรู้ทักษะ
อันนี้สามด้าน
เร็ว
เอาเอาเร็วอะไรล่ะต้องไม่โทษรัติการคนเดียวอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
เอออีกคนนึงชื่ออะไรนะรายงานชื่อคุณหน่อย
หนูนภาพรนำปุค่ะ
ณัฐพร
นภาพรค่ะ
ณภาพรอันนี้รัติการจำได้เพราะว่าทักครูบ่อยมาก
ถ้าหนูสงสัยแต่หนูอยู่ด้วยกันค่ะ
ค่ะ อ่ะโอเคอันที่สามคือ
เร็ว
คุณลักษณะอันพึงประสงค์มาเร็วเร็วเอา
อย่างน้อยหนูตอบสองอันนะ
เอ
ลืมค่ะ
อณภาพร
หนูก็จำได้ความรู้ค่ะเขียน
อ่ะโอเคเพราะฉะนั้นอันเนี้ยการเขียนจุดประสงค์นะคะหนูก็จะต้องรู้ว่าไอจุดประสงค์ที่จะเขียนจุดประสงค์ได้สามด้านเนี้ยหนูจะต้องดูอะไรบ้าง จะต้องดูโครงสร้างหลักสูตรจะต้องวิเคราะห์อะไรจะต้องดูอะไรจากที่ครูเคยสอนในคลาสเรียนนั่นแหละ อ่ะเนี่ย การร่วมวิเคราะห์หลักสูตรเพื่อเขียนจุดประสงค์นะ ซึ่งจริงๆแล้วครูพี่เลี้ยงอ่ะเขาเขียนไว้แล้วแต่หนูจะต้องไปถามไปศึกษาไปวิเคราะห์แล้วก็เขียนมานะโอเคนะคะอันที่สองร่วมออกแบบวางแผนกิจกรรมการเรียนรู้ในชั้นเรียนนะ โอเคงั้นเดี๋ยวขอย้อนไปอีกนิดนึงก่อน หนูมาสามสัปดาห์ ที่หนูมาสามสัปดาห์นี้คุณครูเขาสอนกี่แผน
เออตอนนี้ของหนูจะเป็น ทั้งหมด
สมมติครูสอนสี่แผนสมมตินะอ่ะครูสอนสี่แผนหนูก็จะต้องเอาสี่แผนนั้นมาวิเคราะห์ อ่าไม่ใช่มาบอกว่าคุณครูส่งโรงเรียนไปแล้วหนูไม่ได้วิเคราะห์ไม่ใช่นะคะหนูเอาสี่แผนที่ครูสอนนั้นมาร่วม
เอาเฉพาะที่เรามาทันสอนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ที่เรามาช่วงสามสัปดาห์เนี่ยอ่ะเราก็สี่แผนนั้นมาส่งในนี้โอเคไหมคะคือเอามาร่วมวิเคราะห์เนาะเพราะนั้นหัวข้อนี้อันที่สองออกแบบการจัดการเรียนรู้กิจกรรมในชั้นเรียนอ่ะหนูมีส่วนร่วมในการออกแบบหรือ
ที่ต้องมาทั้งเทอม
คือหนูบอกว่าครูเขียนไปแล้วแต่จริงๆหนูเอาแผนตรงนั้นมาแล้วก็ลองมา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 วิเคราะห์ลองมา อ่า สอบถามอ่าหาความรู้กับคุณครูว่าจากเนี้ยการวางแผนการจัดการกิจกรรมเรียนรู้ในชั้นเรียนเนี่ยทำอย่างไรบ้างมีขั้นตอนอะไรบ้าง ออกแบบยังไงอ่าหนูก็เขียนไป เห็นไหมคะอ่ะ หัวข้อที่สาม หัวข้อที่สามเนาะ
ส่วนร่วมในการ
เอ่อร่วมออกแบบวางแผนสื่อและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้อ่านั่นแหละมันก็สอดคล้องกับเดี๋ยวรายวิชาที่เราจะต้องเจอกันอีกนะ คือเอ่อจากแผนการจัดการเรียนรู้ตรงนี้หนูออกแบบยังไงหนูมีส่วนร่วมยังไงนั่นหมายความว่าก็คือสอบถามคุณครูเรียนรู้กับคุณครู Sill สองมีหน้าที่ในการเรียนรู้นะเพราะเราไม่ได้มาต้นต้นแผนเนี่ยคุณครูเขาส่งเป็นเทอมแล้วเขาส่งก่อนหน้านี้แล้วเพราะฉะนั้นจากตรงนี้หนูก็ต้องมาเรียนรู้ในแผนที่ครูเขาสอนในช่วงที่เรามา
มาสังเกต
สังเกตอ่ะ
แล้วก็ดูว่าเขาใช้สื่ออะไรบ้างในการสอนใช่ไหม
โอเค ใช่แล้วเราก็มาถามแล้วก็มีหลักการวิเคราะห์ยังไงใช้สื่อแบบไหนเรื่องนี้ทำไมใช้สื่ออย่างนี้แบบนี้โอเคไหมคะมีสื่ออะไรนะ เราก็เขียนมา อ่ะแล้วหัวข้อที่สี่ การออกแบบวางแผนการวัดการประเมินผลการเรียนรู้นะคะเพราะนั้นในส่วนนี้หนูก็เรียนรู้กับคุณครูอีกนะ ว่าจากกิจกรรมแบบนี้ นะสื่อแบบนี้หนูวางคุณครูวางแผนการจัดการเรียนรู้อย่างไร อันเนี้ยในบทที่หนึ่งเป็นการเขียนสะท้อนจากสิ่งที่คุณครูทำ เรามีส่วนร่วมเรามีอ่าเราอาจจะมีคุณครูเขาอาจจะให้หนูลองลองเขียนขึ้นมาอ่าในบทที่คุณครูเขาสอนไปแล้วนั่นแหละในแผนที่ครูสอนไปแล้วน่ะเป็นแผนรายชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้การเขียนอย่างนี้เขียนยังไงหนูก็ต้องไล่มาทีละแผนทีละหน่วยสมมติว่าแผนที่ห้า สมมติเนาะแผนที่ห้าเรื่องนี้หนูก็เริ่มเลยการวิเคราะห์จุดประสงค์หนูวิเคราะห์ว่ายังไง หนูก็ไล่ไปเสร็จแล้วตามด้วยการออกแบบการวางแผนในแผนนี้ว่ายังไงก็คือหนึ่งแผนก่อนจบหนึ่งแผน
ก็ค่อยไปเริ่มอีก
ทำทีละแผน
ก็คือเออใช่นี่คือจบหนึ่งแผนในการวิเคราะห์แผนนี้ก็จะมีสี่หัวข้อนี้อ่า
มีทั้งหมดนะ
โอเคนะต่อไปขึ้นแผนที่สอง
ก็ไปอีก
ก็ทำแบบเดิม
แผนที่สองก็ทำแบบเดิมมีสี่หัวข้อนี้เหมือนกันวิเคราะห์ยังไงวัดผลยังไง อ่าหนูก็ใส่รายละเอียด นั่นตรงนี้เป็นเป็นการวางส่วนร่วมในการแผนในแต่ละอันในแต่ละแผนหนูก็มีตัวอย่างแผน นึกออกไหมคือหนูวิเคราะห์ในแต่ละขั้นสี่อันแล้วก็ตัวอย่างแผนสำเร็จอ่า
แล้วก็แผนมาใส่ ที่หนูใส่หลังเลย
วิเคราะห์ก่อนแล้วก็เอาแผนมา
ใส่ข้างหลัง
ข้างล่างไม่ต้องไปใส่ในภาคผนวกใช่ไหมคะ
ภาคผนวกเหรอคะ
เอ่อ
เอาเอาต่อจากที่วิเคราะห์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ต่อจากวิเคราะห์เลยถ้าในภาคผนวกครูตรวจเสร็จปุ๊บครูก็ต้องเปิดย้อน
อ๋อได้ค่ะ
อ่าโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นก็จะให้จบในบทที่หนึ่งไปเนาะเออมันอาจจะมีสี่แผนอย่างน้อยแหละอ่าสี่แผนที่มีได้มีวิเคราะห์นะคะ
ถ้าหนู
อ่าโอเคนะคะในส่วนนี้เข้าใจเนาะ
เข้าใจ
มาดูต่อค่ะในหัวข้อที่เป็นบทที่สองพลังงานบทที่สองนะคะ การมีส่วนร่วมในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอ่านะคะสำหรับหัวข้อนี้ก็คือให้นักศึกษาศึกษากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่จัดขึ้นในโรงเรียน อ่าที่ร่วมมือกับชุมชนต่างๆนะมีหัวข้อดังนี้ลักษณะของการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอ่าอันที่สองจุดประสงค์ของการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอันที่สามกระบวนการดำเนินกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนและหัวข้อที่สี่ก็คือผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียนภายหลังจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนแล้วนะคะ ซึ่งในสี่หัวข้อนี้ ก็จะต้องมีกิจกรรมแต่ละกิจกรรมสมมติว่ากิจกรรมที่หนึ่งปฐมนิเทศอ่าปฐมนิเทศนักเรียน ในปฐมนิเทศนักเรียนนี้เป็นกิจกรรมหนูก็ต้องมาดูว่ารูปแบบลักษณะกิจกรรมมันก็คือที่มาและความสำคัญนั่นเอง อ่าเป็นกิจกรรมแบบไหนปฐมนิเทศนะคะ อ่าอันแรกปฐมนิเทศหนูก็เริ่มไล่เลยเป็นกิจกรรมแบบไหนหนูก็เขียนที่มาและความสำคัญของมันตรงนั้นลงไป เสร็จแล้วก็ไล่ลงมาจุดประสงค์หนูก็เอาจุดประสงค์ของเขามาใส่ โอเคไหมคะเป็นกิจกรรมลักษณะของกิจกรรมเป็น โครงการ เป็นงานประชาสัมพันธ์หรืออะไรเงี้ยหนูก็ลองดูลักษณะของงานมันจะอยู่ในลักษณะของโครงการ อือฮึ
กิจกรรมแล้วก็ไล่มาแต่ละข้อ
ถูกนะคะแล้วก็หัวข้อกระบวนการดำเนินกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนคือเขามีขั้นตอนมี วิธีการอย่างไรหนูก็ใส่เข้าไปแล้วก็ผลที่เกิดจากกิจกรรมนี้คืออะไรหนูก็ใส่ลงไป ซึ่งในหนึ่งกิจกรรมก็มีกี่หัวข้อคะ มีสี่หัวข้อนี้เออครูพิมพ์ละงงใจ
สี่หัวข้อ
แล้วก็เล่นเอาห้าแผนมาวางไว้หัวข้อหนึ่ง ห้าแผนเนอะห้ากิจกรรมมาวางหัวข้อหนึ่งเสร็จแล้วจุดประสงค์ก็เอาอีกห้ากิจกรรมมาวาง
ค่ะ
เออครูก็เข้าใจ mindset ของเราแปลกๆเนาะ
หนูทำแบบนี้ แบบนี้ใช่ไหมคะ
เออนั่นแหละ คือคือคือไม่ใช่เอาแต่ละหัวข้อแต่ละงานแต่ละโครงการมาวางเป็นข้อๆแต่ในหนึ่งโครงการต้องมีทั้งสี่หัวข้อ
ใช่ ถูกแล้วฉันทำแบบนี้
อืม เข้าใจไหมคะ ในหนึ่งโครงการหรือในหนึ่งงานต้องมีสี่หัวข้ออ่า
ค่ะ
โอเค
ก็อันนี้เป็นหอลูกเสือหมดเลยแล้วก็อันนี้หอโฮมรูมหมดเลย
อืม
อ่ะ
โฮมรูมก็ถือว่าเป็นกิจกรรม
โฮมรูมก็ถือว่าเป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนค่ะ
โฮมรูมแนะแนว
ครูที่นี่เขาบอกว่าให้เอาแนะแนวกับโฮมรูมรวมกันเพราะว่าแนะแแนวยังไงนักเรียนก็ต้องอยู่กับครูที่ปรึกษาอยู่แล้ว
ใช่
แล้วก็ครูที่ปรึกษาก็จะโฮมรูมไปด้วยแล้วก็บอกแนวการเรียนไปด้วย
โฮมรูมไปด้วย ใช่
อืม ก็ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งโฮมรูมมันก็เป็นระยะสั้นนิดนึงช่วงไม่กี่
ใช่
ที่นี่ที่นี่ประมาณ
นาที
สามสิบนาทีค่ะ
อ่า นั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็หนูก็เขียนเข้าไปว่าลักษณะงานของเขาเป็นอะไรยังไงแบบไหน ก็ใส่เข้าไปในแต่ละงาน โอเคไหมคะ
ค่ะ
อ่ะ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน หนูอาจจะแบ่งเป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนทั่วไป กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนทางด้านคณิตศาสตร์ อ่า หนูอาจจะแยกเป็นเฉพาะเจาะจงลงมาอีก เพราะหนูมาในเอกอะไรคะ
เอกคณิต
อันนี้ค่ะ
เออ เอกคณิตศาสตร์ โอเคไหมคะ เข้าใจงานในส่วนที่สองเนาะ
เข้าใจ
ค่ะ โอเค ภาระงานของบทที่สามนะคะ สำหรับภาระงานของบทที่สามว่ายังไงคะ บทที่สาม
ศึกษาระบบประกันคุณภาพการศึกษาค่ะ
อ่ะ ศึกษาระบบประกันคุณภาพการศึกษามี เกณฑ์นะ มีเกณฑ์อยู่สามข้อนะคะ มีสามข้อมีอะไรบ้างเอ่ย
ระบบประกันคุณภาพการศึกษาที่เชื่อมโยงกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ การดูแล การช่วยเหลือ และการพัฒนาผู้เรียนมีอะไรบ้างค่ะ แล้วก็สองก็คือกระบวนการที่สถานศึกษา
ปฏิบัติ
ปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ให้สอดคล้องกับประกัน แล้วก็สามก็คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน แล้วก็ข้อสี่ก็คือให้นักศึกษาวิเคราะห์และพิจารณาว่าในช่วงที่มาฝึกประสบการณ์ ได้มีส่วนร่วมอะไรในประกันคุณภาพการศึกษาบ้าง
อ่า โอเคนะคะ ในสี่ข้อนี้นะคะ ในสี่ข้อนี้ เอ่อ สำหรับของหนูเนี่ย ดูว่าประกันคุณภาพการศึกษา ซึ่งมันอาจจะฟังแล้วดู เฮ้ย ประกันคืออะไร มันคือประเมินนั่นแหละ ประเมินคุณภาพ อ่า ประเมินคุณภาพ การศึกษา ซึ่งตรงเนี้ย เราก็ต้องไปดูอีกว่าประเมินเพื่ออะไร วัตถุประสงค์ของการประกันคุณภาพการศึกษา หนูต้องรู้ความหมายก่อน อ่า หนูต้องศึกษา ศึกษากับคุณครู ถามผอ.ถามผู้ ด้านวิชาการนะคะ ว่าประกันคุณภาพตรงนี้นะคะ มันก็คือการประเมินนะ การประเมิน ที่นี่เขามี แผน อ่า เพราะมันจะอยู่ในแผนพัฒนา ที่นี่เขามีแผน แผนพัฒนาผู้เรียนอย่างไรนะ มีแผนพัฒนาผู้เรียนอย่างไรเพื่อที่จะตอบประกัน สมมติว่าในเรื่องของกิจกรรม สมมติในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน เขาเน้นอะไร เขามีแผนอะไรนะคะ เสร็จแล้วกระบวนการที่เขาใช้แล้วเห็นเป็นรูปธรรม หยิบขึ้นมา กระบวนการที่ใช้แล้วเห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนนะคะ หนูก็หยิบขึ้นมาตามนี้ เสร็จแล้วก็ผลที่เกิดกับนักศึกษา โอเคไหมคะอ่ะ หัวข้อที่ สามจุดหนึ่ง เข้าใจไหมคะ สามจุดหนึ่ง คือ
คือว่าเออประกันคุณภาพอะมีอะไรบ้าง
อ่าระบบประกันคุณภาพที่เชื่อมโยงกับกระบวนการจัดการเรียนรู้การดูแลและการช่วยเหลือพัฒนาผู้เรียนมีอะไรบ้าง
อ๋อ
มีแผนว่ายังไง โอเคไหมคะ เสร็จแล้วพอหัวข้อ สามจุดสอง ก็คือกระบวนการหรือแผนพัฒนาที่เอามาใช้แล้วเห็นผลชัดเจน หนูจำเป็นต้องหยิบมาทั้ง สิบสอง กิจกรรม
ไม่
สิบสอง แผน จำเป็นไหมคะ
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น
อ่า ไม่จำเป็น นั้นหยิบมาแค่ หนึ่งหรือสอง ตัวอย่างที่เป็นรูปธรรม แล้วก็เอามาเขียนในหัวข้อ สามจุดสาม คือผลที่เกิดกับผู้เรียน โอเคไหมคะ อ่า ผลที่เกิดกับผู้เรียน ส่วนข้อสี่ที่หนูว่าเมื่อกี้มันจะอยู่ในบทที่สี่ ซึ่งเขาอาจจะ อ่า เป็นการวิเคราะห์หรือสะท้อนแนวคิด ดังนั้นต้องมาใส่ในบทที่สี่นะคะ ดังนั้นเข้าใจไหมคะว่าในบทที่สามมีกี่งานคะ
มี
อ่า มีกี่ มีกี่หัวข้อ
มีสามหัวข้อ
สามหัวข้อ
อ่าสามหัวข้อเนาะ หนึ่ง
เออระบบประกันคุณภาพมีอะไรบ้างแล้วก็สอง
กระบวนการที่
เป็นรูปธรรมแล้วก็ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน
เป็นรูปธรรม
อ่ะ โอเค เยี่ยมยอดนะ แสดงว่าพูดแล้วเข้าใจตรงกันนะคะ นี่คือบทที่สาม โอเคค่ะ ภาระงานบทที่สี่นะคะ ภาระงานบทที่สี่ว่าอย่างไรบ้างเอ่ย
การสะท้อนการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาสองค่ะ
อ่า การสะท้อนการปฏิบัติงานในสถานศึกษาสอง ซึ่งเอามาจากไหนคะ
เออ
คิดว่ามาจากไหนเอ่ย หัวข้อนี้
ให้เราแสดงความคิดเห็น เองเลย
ว่าเราได้อะไรบ้าง
ว่า
อ่า
เรามานี่เรารู้ว่าแบบครูมืออาชีพเป็นยังไง แบบ รู้สึกยังไงบ้าง
อ่ะ โอเคนะคะ สำหรับบทที่สี่ ก็เอาเนื้องานมาจากบทที่หนึ่ง บทที่สอง และบทที่สามมาเขียน
ทั้งหมดเลย
อ่า
แล้วก็สรุปอะ
โอเคไหมคะ สำหรับบทที่สี่นี้หนูก็เอาเนื้องานจากบทที่หนึ่ง บทที่สอง บทที่สามมาเขียนในบทที่สี่ ซึ่งเป็นการแสดงแนวคิดหรือสะท้อนแนวคิดของตัวเอง บทที่หนึ่ง สอง สาม เป็นการดูของโรงเรียน เป็นการศึกษาจากครูพี่เลี้ยง เป็นการสอบถาม เป็นการเรียนรู้แล้วเขียนตามเข้ามา โอเคไหมคะ พอมาถึงบทที่สี่ หนูจะต้องเขียนแนวคิดของตัวเองว่าหนูได้อะไร ในหัวข้อที่ได้มีอะไรบ้าง อ่ะ หัวข้อแรก หัวข้อแรกว่าไงคะ
เออ
แนวทาง
แนวทางการพัฒนาตนเองด้านการออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้
อ่ะ โอเค แนวทางในการพัฒนาตนเองในการออกแบบการจัดการเรียนรู้ แต่ละคนก็จะต้องเขียนไม่เหมือนกัน แนวทางก็จะแตกต่างกัน เพราะสไตล์การทำงาน สไตล์การเขียน ต่อให้คนเราคิดเหมือนกัน ตัดสินใจเหมือนกัน แต่รูปแบบการเขียนย่อมแตกต่างกัน กิจกรรม เอ้ย คนนี้จะมีเพิ่มอันนี้ คนนี้จะมีเพิ่มอันนี้ เออ โอเคไหมคะ เพราะนั้นหนูก็จะเขียนสะท้อนตรงนี้ออกมา การสะท้อนตรงนี้หนูอาจจะมีรูปภาพประกอบให้เห็น หรือหนูจะมีข้อความบรรยายก็ได้ การเขียนข้อความบรรยายอ่านยาก แต่ถ้าเราเขียนเป็นข้อๆเป็นช็อตๆจะอ่านง่าย เออ เข้าใจในกระบวนการของเราในการเขียน อ่ะ หัวข้อที่สอง
แนวทางการพัฒนาตนเองด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในชั้นเรียน
อ่า โอเคนะคะ หัวข้อที่สองก็คือแนวทางการพัฒนาตนเองนะคะ ด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในชั้นเรียนนะ ก็อย่างที่ครูบอกนะคะ ตามนั้นเลย หัวข้อที่สาม
แนวทางการพัฒนาตนเองด้านการใช้สื่อและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้
ค่ะ อ่ะ หัวข้อที่สี่
การพัฒนาตนเองด้านการออกแบบกระบวนการ การวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ค่ะ
ค่ะ หัวข้อที่ห้า
แนวทางการพัฒนาตนเองด้านการมีส่วนร่วมกับชุมชนในการพัฒนาผู้เรียน
อ่ะ หัวข้อที่หก
แนวทางการพัฒนาตนเองด้านระบบประกันคุณภาพการศึกษาค่ะ
โอ้ เก่งมาก ไม่ได้บอกเลยว่าแบ่งกันอ่านคนละข้อ <laughs> เออ เข้าใจการทำงานเยี่ยมมาก อ่ะ เพราะฉะนั้นในบทที่สี่เนี่ย หนูก็จะต้องเขียนทั้งหกหัวข้อ เป็นทีละสเต็ป เป็นทีละหัวข้อ โอเคไหมคะ โดยที่ไม่ได้เชื่อมโยงกันเหมือนบทที่หนึ่ง สอง สามนะ เพราะฉะนั้น หนูก็ดึงลายจากอันนี้แหละมาเขียนนะคะ ในแต่ละหัวข้อ แล้วก็เขียนอธิบายไป ว่าหนูได้อะไร จากแต่ละกิจกรรมแต่ละหัวข้อที่เขาระบุมาตรงนี้ เขียนสะท้อนความรู้ความเข้าใจของตัวเอง แนวคิดของตัวเองออกมา ว่า เอ้ย ถ้าหนูไปเป็นครูเนี่ย ด้านการออกแบบการจัดการเรียนรู้หนูจะทำยังไง อ่า ถ้าหนูไปเป็นครูเนี่ย ด้านการจัดการเรียนการ อ่า การจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียนน่ะ หนูจะจัดเรียนการเรียนการรู้ เอ้ย การเรียนรู้ว่า อืม การเรียนการรู้ การเรียนรู้อย่างไร โอเคไหมคะ อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปแบบการจัดการเรียนการสอน ใช้รูปแบบ ห้า บี โมเดล อ่ะ ก็แล้วแต่ หรือใช้รูปแบบของ เอ่อ การสอนแบบใช้สื่อเนี่ย ก็ ก็ขึ้นอยู่กับว่าหนูก็ต้องดูรูปแบบแล้วก็ศึกษา พอเมื่อกี้เห็นท่านรองบอกว่าให้ไปดูหลายๆคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะ หนูก็ลองดูรูปแบบแต่ละคุณครูมาใช้ โอเคไหม อืม เพราะฉะนั้นก็จะเป็นงานที่จะต้องส่งครบสี่บทแล้วนะคะ โอเค